ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สำหรับ วิชาคอมพิวเตอร์ 56 นะฮะในบทเรียนนี้นะครับ บทเรียนที่ 3 ของโปรแกรม Powerdirector นี้นะฮะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้เอฟเฟกต์ของตัวอักษรนะฮะการนำตัวอักษรเข้ามาใช้ประกอบในคลิปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนั่นเองนะฮะ เริ่มเลยนะครับ เราจะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เอาเป็น ภาพนี้แล้วกันนะครับ เป็น ภาพเป็น MP4 นะครับ เป็น MP4 ซึ่ง เป็นภาพที่มีทั้งภาพและก็เสียงนะฮะนี่นะฮะภาพแล้วก็เสียงไฟล์ภาพไฟล์เสียงนะฮะลองเล่นดูนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะ เราจะทดสอบเอา ตัวอักษรนะครับ มาวางนะฮะมาวางไว้ในไฟล์ของภาพนี้ภาพ ในคลิปนี้เดิมจะไม่มีอักษรใดๆนะฮะจะไม่มีอักษรใดๆอยู่เลยนะฮะ เราจะเอาอักษรมาไว้ไหนก็ได้นะฮะในบนหรือล่างนะฮะก็ได้นะครับ เริ่มที่ตำแหน่งนี้ครับด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ Title Room ตรงนี้ตัว T นะฮะ ก็คือแทน text ก็คือตัวอักษรนั่นเองนะหรือ Title นั่นเองนะฮะ คราวนี้ เราสามารถเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับไปที่ Content นะฮะ All Content ตรงนี้นะครับ All Content ก็จะมีทั้งหมดเลยที่โปรแกรมนี้มีอยู่นะฮะ สำหรับ ตัวอักษรที่มีการใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ เยอะแยะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะนักเรียนสามารถไปเข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาศึกษาด้วยตนเองได้ หลักการคล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกัน เราจะเริ่มด้วย ตัวอักษรแบบ ธรรมดาก่อนเลยนะฮะนี่ครับ default นี่ครับ เป็นค่า default ของเขานะฮะเราคลิกค้างไว้นะฮะแล้วก็ลากมาวางข้างใต้นะครับ ลากวางข้างใต้อย่างนี้นะฮะ ถ้าเราเล่นไปเลย นี่นะฮะตัวหนังสือ my title เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้เลยนะฮะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่จัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะตกแต่งตัวอักษรนะครับ ปรับตัวอักษรเอามาใช้นะฮะ เริ่มนะครับ เราก็ไปดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวอักษรนะเป็นไฟล์ตัวอักษรข้างล่าง มันจะมาที่ Title Designer นะฮะแล้วก็ My Title ตรงนี้นะครับ มันจะลิงก์มาตรงนี้ให้ วิธีใช้งานนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตเปิด ให้เต็มเต็มจอจะได้ดูง่ายนะครับ วิธีใช้งานนะครับ มันจะมี อันดับแรกจะมีคำสั่งให้เลือกนะเป็นโหมดให้เลือกนะครับ ไม่ใช่คำสั่ง เป็นโหมด Basic กับ Advanced ให้เราเลือก ครูแนะนำให้เป็น Advanced นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตามนะฮะ ไปเลือก Advanced เนี่ย มันจะมีคำสั่งให้ครบกว่านะครับ มีลูกเล่นอะไรต่างๆ ให้ครบกว่านั่นเองนะครับ อันดับแรกนะฮะ เราจะ ลากตัวอักษรนะฮะ นี่นะฮะ ตัวอักษรเนี่ยเราสามารถลากไปมาได้นะครับ ตัวอักษรเราลากไปมาอย่างนี้ได้นะฮะ ครับนอกจากนั้นนะฮะเรายังสามารถเปลี่ยนนะตัวหนังสือพิมพ์ตัวหนังสือใหม่ได้นะครับ แน่นอนนะครับ เปลี่ยนตัวอักษรไปนะฮะวิธีการพิมพ์ตัวอักษรที่จะใช้เป็นตัวอักษรคำใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะฮะดับเบิลคลิกเข้าไปใน ช่อง My Title อย่างนี้ แล้วก็เลือกตัวอักษรนะฮะตรงนี้ครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะฮะตัว A ตรงนี้นะฮะเลือกรูปแบบตัวอักษรก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลย ครับพอเราเลือกตัวอักษรที่ต้องการได้เสร็จแล้วนะฮะเราก็มาพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างเช่น นะฮะ เนี่ยนะฮะคุณพิมพ์ว่าสวัสดีอย่างนี้นะครับ สีครับเปลี่ยนได้นะฮะ ก็ เหมือนเดิมครับ เลือกตรงขอบก็ได้นะฮะคลิกตรงขอบไว้ทีหนึ่งหรือดับเบิลคลิกข้างในก็ได้นะฮะเปลี่ยนสีนะครับ นี่นะฮะ อยากมีเส้นขอบเราก็ทำได้นะครับ นะฮะนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับมี border ตรงนี้เห็นไหมครับเลือกสีเส้นขอบตรงไหนคลิกเข้าไปนะคลิกเข้าไปตรงนี้เปลี่ยนสีตรงนี้สีเส้นขอบนะครับ อยากได้สีเส้นขอบที่ตัดกัน หรือ ให้มันมองเห็นชัดเจนอะไรเงี้ยนะฮะก็ เลือกได้เลยเห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ไป สามารถไปศึกษาแล้วก็ทบทวนดูได้ตรงนี้นะครับลองทำดูเพื่อความชำนาญได้นะครับ จากนั้นครับก็ขนาดเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะ ตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ดึงไปดึงมาก็ได้นะฮะ จะไว้ตรงไหนนะครับ การวางตำแหน่งการวางตำแหน่งนะครับ เราสามารถนะฮะที่จะวางตำแหน่งให้ที่เราต้องการได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ลากนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องลากไปลากมาอย่างนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องลากไปลากมาอย่างนี้นะฮะวิธีการวางตำแหน่งของมันนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าครูได้คำว่าสวัสดีอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้กึ่งกลางเนี่ยนะฮะเมื่อเราอยู่ในโหมด Advanced นะฮะ เราสามารถมาสั่งในชุดคำสั่งตรงนี้ได้ครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะ ใช้ ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวด้านซ้าย จากนั้นสมมติว่าครูจะให้มันอยู่ center ครูไปที่ horizontal center center คือตรงกลาง เลือกอีกนะฮะครูอยากให้ อยู่กลางเป๊ะเลยเนี่ยนะฮะทั้งแนวตั้งแนวนอนครูก็ไป vertical center นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้สั่ง horizontal ไปแล้วทีหนึ่งนะฮะคือแนวนอน vertical นี่คือแนวตั้งนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะกลางพอดีเป๊ะเลยนะฮะทั้งแนวตั้งแนวนอน แต่ถ้าใครอยากให้อยู่ข้างล่าง เราก็ไปสั่งได้ครับ ตัวนี้ครับbottom ตัวนี้นะครับมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครย้ายด้วยมือก็อย่างที่บอกย้ายไปได้เลยอย่างนี้นะฮะ เสร็จเมื่อสมมุติ ตัวหนังสือเนี่ยเมื่อเราวางอย่างนี้เสร็จนะครับ แล้วเราลองเปิดดูตรงนี้ preview นะครับ เปิดดู มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ยาวไปจนจบความยาวของชื่อตัวหนังสือนะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนได้อีกนั่นแหละนะครับ นะฮะ เราลองมาดูนะครับ สมมติว่าเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็โอเคครับ โอเคนะ การโอเคเพื่อมันจะเป็นการเซฟไปในตัวครับ ออกมาหน้าใหญ่ตรงนี้ แล้วเราก็ลองเล่น นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิด ใครบอกว่าแล้วมาใส่เอฟเฟกต์ได้ไหมได้ครับ การใส่เอฟเฟกต์ ขอเข้ากลับเข้าไปในนี้นะฮะ double click ครับ double click กลับเข้าไป ในการใส่เอฟเฟกต์นั้นให้พวกเราสังเกตนะครับว่าในแถบที่ครูเอาเมาส์ชี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ตรงคำว่าสวัสดีเห็นไหมเป็นข้อความนี้แหละฮะ มันจะมีด้านซ้ายที่เป็นแถบสีเขียวมืดๆตรงกลางเป็นเขียวสว่าง แล้วด้านขวาก็เป็นเขียวมืดๆมันคืออะไรนะครับ จะบอกว่าด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็น เอฟเฟกขาเข้านะครับ หรือ ที่เรา เรียกว่า starting effect นะฮะ starting effect ตรงกลางจะเป็นช่วงที่ไม่มีเอฟเฟกเป็นตัวหนังสือธรรมดาธรรมดา แล้วก็ตรงขวาตรงนี้เป็น ending effect ก็คือเอฟเฟกจบของตัวอักษรนะครับ ในตอนนี้ยังไม่มีเอฟเฟกใดๆทั้งสิ้น เราสามารถเลือกไปใส่ได้นะครับ เริ่มนะฮะ เราจะไปที่ตรงนี้นะครับ ในเวอร์ชันนี้มันจะเรียกว่า animation นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันก่อนๆมันจะเป็น effect นั่นเองนะฮะ in ก็คืออย่างที่บอกนะครับเป็น starting effect ก็คือเป็น effect ขาเข้านะครับ เลือกนะครับ จากนั้น เราอยากได้แบบไหนเราลองเอาเมาส์ทาบ แล้วมันก็จะมีตัวอย่างให้ดูในช่องนั้นเลยเป็น preview ให้ดูนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าครูเอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ นี่นะฮะ ครูคลิกเข้าไปเลยนะฮะคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ตำแหน่งเอฟเฟกขาเข้าเลย เพราะว่ามันเป็น in animation ลองเล่นดู เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับ ส่วนเอฟเฟกตอนจบมันจะยังไม่มีเพราะเรายังไม่ได้เลือกนะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็ไปกลับตรงนี้นิดนึงไป out animation ครับ เป็นเอฟเฟกตัวจบนะฮะ สมมติยังไงดีอยากได้ แบบนี้แล้วกันสมมตินะ เดี๋ยวมาคลิกได้เลยนะครับ แล้วลองเล่นทั้งหมด เอฟเฟกขาเข้าก็ยังเป็นตัวเดิม ลองดูสังเกตนะครับ นี่สังเกตแถบเดี๋ยวจะเริ่มเอฟเฟกตอนจบละเห็นไหมก็วนออก นั่นเองนะครับ ไปเลือกเปลี่ยนใหม่ได้นะฮะแล้วที่สำคัญคือมันสามารถขยับ ระยะเวลาของเอฟเฟกต่างๆได้ด้วยนะครับนี่อันนี้ แจ๋วนะครับ ก็คือ เอฟเฟกจะให้เข้ามาเร็วหรือช้าเราสามารถปรับได้นั่นเอง ถ้า แถบนะฮะแถบมืดๆเนี่ยมัน สั้นนะครับ ก็หมายถึงเอฟเฟกนั้นจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างเร็ว นะฮะดูนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับมันจะค่อนข้างโชว์อย่างเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเรา ขยายตัว เอฟเฟกต์เข้าเนี่ยขยายมายาวขนาดนี้เลยลองดูนะฮะ มันจะค่อยๆมาเห็นไหมฮะค่อยๆมานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ฉะนั้นเราสามารถเลือก ใช้ได้ตามความต้องการของเรานะครับกดโอเคครับกดโอเคเพื่อออกมาหน้าหลักแล้วลองเล่นดูใหม่ นะฮะ นะครับแล้วคราวนี้ต่อมานะครับสำหรับใครที่ อยากทราบว่าแล้วถ้าจะใส่ข้อความใหม่เข้าไป จะใส่ข้อความใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไร เราก็สามารถที่จะใส่ข้อความใหม่เข้าไปได้เลยนะฮะนั่นก็หมายความว่า ถ้านักเรียนสังเกตนะครับมันจะมี ตำแหน่งนะฮะ ตำแหน่งอย่างเช่นตัวเนี้ยเลขหนึ่งเนี่ยนะครับเลขหนึ่งเราสามารถ อันนี้คือมันเป็นให้เห็นถึง รายละเอียดต่างๆนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะใส่เอฟเฟกต์ตัวใหม่เข้าไป วิธีง่ายๆอย่างนี้นะฮะอย่างเช่นเรา คลิกนะฮะ คลิกเลือกนะครับคลิกเลือกตรงนี้ละนะฮะ มันจะขึ้นกรอบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าถูกเลือกไว้ครู Ctrl C เพื่อ Copy และ Ctrl V เพื่อวางนะฮะ ครูจะได้เลข2มาทันทีเห็นไหมนี่ครูได้เลข2มาทันทีนะฮะเห็นไหมครับมี1กับ2ละเห็นไหมครับ นี่ไอตัวนี้สามารถยุบขยายได้นะครับถ้าเราไม่เอาเราก็ เอาอย่างนี้ได้เลยนะฮะครูได้ ตัวหนังสือบรรทัดที่2มานะครับแต่ว่าในลำดับเนี่ยมันอยู่บรรทัดที่2แต่ว่าในจอเนี่ยมันจะไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เห็นไหมมันขึ้นมาข้างบนนี้นะฮะ เราก็อยากจะว่าสมมุติว่าจะเอาข้อความเนี่ย ต่อกับข้อความที่2นะครับเลยต่อกับขอโทษต่อกับข้อความแรกนะครับ แล้วเราจะทำยังไง นะฮะเราอยากให้ข้อความแรกนั้นหมดไปก่อนนะฮะแล้วค่อยข้อความที่2ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับก็คือ ครูไปที่ข้อความแรก แล้วครูก็ ย่นมันนะฮะ สมมติว่าประมาณนี้นะครับ อีกหน่อยหนึ่ง อย่างนี้แล้วกัน แล้วข้อความที่2ครูก็ให้มันเริ่ม ถัดจากข้อความแรกต่อกันอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วครูก็จะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนข้อความของข้อความที่2ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเป็นข้อความเดิมนะครับเป็นอย่างนี้ดูนะ นี่ข้อความแรกมา ดูนะครับมันจะหมดแล้วนะ ออกไปแล้วข้อความที่2มันก็เป็นสวัสดีเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้ครับครูจะเปลี่ยนข้อความที่2ครูคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกตรงนี้ครูก็เปลี่ยนนะครับ ครูจะ พิมพ์ว่า นี่นะครับเราก็จากนั้นอันนี้อาจจะมองแล้วงงว่าเอ๊ะมันอะไรมันคือมันมาทับกันตัวหนังสือมองไม่รู้เรื่องเลยสักอัน เราสามารถที่จะซ่อนครับดูตรงนี้นะเราซ่อนข้อความบรรทัดที่1ไปก่อนได้เห็นไหมครับ นี่แค่ติ๊กถูกออกแล้วอย่าลืมติ๊กเข้ามานะเวลาจะใช้งานมันเวลาจะเปิดดูนะฮะ จากนั้นตัวนี้เราก็ตั้งให้อยู่กึ่งกลางโดยใช้คำสั่ง นะฮะจากโหมด Advanced เมื่อกี้ที่สอนไปแล้วนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ไปตั้งตรงกลางนะครับ นี่นะฮะถ้ามันล้นนะครับลักษณะอย่างเงี้ยคือล้นออกจากจอเนี่ยถ้าไปอยู่ตรงสีดำเนี่ยแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องย่อมันเข้ามานะครับย่อมันเข้ามานะฮะ แล้วก็ปรับกึ่งกลางอีกทีหนึ่งนะฮะได้ละนะครับ คราวนี้ลองเล่นดูทั้งหมดนะครับติ๊กตัว ข้อความที่1ให้มาก่อนเราเล่นดู ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วต่อด้วยอย่างนี้เห็นไหมครับ สีเปลี่ยนสีได้ไหมแน่นอนเปลี่ยนได้สมมติว่าข้อความที่2ไม่อยากให้สีซ้ำกับข้อความที่1ก็คลิกเลือกนะฮะ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวมันคลิกไปเลยก็ได้แล้วเปลี่ยนสีเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีสีเขียวนี้แล้วกันนะครับโอเคไป แล้วลองเล่นใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกเข้าและออกมันก็จะ Copy จากข้อความที่1มาซึ่งแน่นอนครับเราสามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะครับเอฟเฟกเราจะไม่ใช้ให้เหมือนกันใช่ไหมฮะ สมมติว่าไม่เหมือนข้อความแรก เราก็ไปที่เลือกที่ ข้อความที่2เนี่ยนะฮะแล้วก็ ไปที่ Animation แล้วก็ไปที่ In Animation ตัวนี้นะฮะ สมมติอยากเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นะฮะครูเปลี่ยนลองมั่วๆดูก่อนนะฮะแล้วก็ Out Animation ครูก็ไปเปลี่ยน ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลอง เล่นดูนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เมื่อกี้เป็นข้อความที่1แล้วก็ปุ๊บเห็นไหมครับนี่เป็นข้อความที่2อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเราขั้นตอนสุดท้ายเราก็กดโอเคออกมาเพื่อออกมาหน้าจอหลักเป็นการ เซฟนะครับเป็นการเซฟแล้วก็เพื่อเอามาเล่น ดูในหน้าจอหลักอีกทีหนึ่งนี่นะฮะ นะครับ ครับผมสำหรับบทเรียนนี้นะครับในการใช้งานตัวอักษรนะครับเราก็จะมีประมาณนี้นะฮะครับก็ มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ